สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่โจรสลัดลูกหมูนะคะ ก็เป็นเกมในค่าย Red Tiger นั่นเองนะคะอ่ะ นี่เลยนะคะ ก็เริ่มเลยแล้วกันเนาะมันเป็น bet ละ10 บาทนะคะ เราก็จะเลือก bet ละ10 บาท เรามีทุนอยู่ประมาณ500นะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เรา จะบวกเพิ่มหรือว่า จะเท่าทุน <laughs> หรือว่าจะ หมดแค่นี้นะคะ เอาเป็นว่าเท่าไหนเท่านั้นละกันนะมาดูกันนะคะ นี่เลยค่ะ คือเป็นเส้นๆเนี่ย คือเวลามันร่วงลงมาแล้ว ถ้ามันตรงลาย มันก็จะจ่ายให้ดูแบบนี้นะคะ ส่วนตัวลูกหมูเนี่ย จะเป็นโบนัสเริ่ม คือแบบ โบนัสที่ ขยับไปตามช่องได้ ถ้าเกิดมันลูกหมูขยับแล้วที่ร่วงลงมาแล้วมันตรง แล้วมันแตก แล้วมันตรงลายนี่คือเราได้เยอะนะ <coughs> เริ่มแล้วนะคะ โอ้โห ฟาวไปไม่ได้นะคะ เกมนี้นี่มีลายจ่ายค่อนข้างจะเยอะ มีเป็นพันๆลายเลย คือจำไม่ได้แหละว่ามันเป็นลายไหนบ้าง แต่เรามาดูกัน เพราะว่า ถ้ามันจ่ายเนี่ยแบบนี้นะ มันจะมีลายขึ้นให้แบบนี้นะคะ มันจะบอกนะคะว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนแบบนี้นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ต่อกันไปเลยดีกว่าค่ะ เพื่อนๆที่ตามหาเกมค่าย Red Tiger หรือว่าค่ายอื่นๆนะคะ หรือว่าเกมอื่นๆเนี่ย ก็อยากจะแนะนำว่าให้กดลิงก์นะคะ ใต้วิดีโอนะคะ เข้ามาได้เลย เข้าไปดูกันก่อนนะคะ ว่ามีเกมไหนน่าสนใจหรือว่าเกมไหนน่าเล่นบ้าง แต่ตอนนี้นะคะ อยากจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยได้เอาใจไปเลย โบนัสเราจะได้ลูกหมู3ตัวนะ ถ้าลูกหมู3ตัวนะคะ เราจะได้รอบฟรีอ่ะ โดยที่ไม่จำกัด รอบฟรีสปินนะคะ จนกว่าหมาป่าจะออกมา โอ้โห ต่อกันเรื่อยๆนะคะ นี่กด auto ไปเลยนะคะ ไม่ได้กดเองนะคะ ใช้ auto ไป เล่นไม่ยากนะคะสำหรับเกมนี้นะคะ อยากจะเล่นที่ใช้ทุนน้อยกว่า10 บาทก็ปรับมันลดลงได้เลย โอ้โห รอบนี้มา25โอ้โห ลายนี้สวย ลายนี้คือแบบยุ่งเหยิงอะ ยุ่งเหยิงแต่ก็ได้นะ อ่ะ ดูดิ ดูลายมันดิ เห็นไหม เห็นไหม มันมีลายเยอะบอกแล้ว อุ้ยโบนัสมา ขอลุ้นอีกสักตัวสองตัวแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าเราได้3ตัว เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว โบนัสของเรามาแล้วนะคะ อีก1ตัวเท่านั้นเอง อีก1ตัวเท่านั้นเอง ไม่ยากแน่นอน โอ้โห ลายนี้จัดไปสวยๆ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเกมดีๆเนี่ยก็จะได้เจอกันบ่อยๆเนาะ โอ้โหไม่นะอย่าเพิ่งตกอ้าวมาดูกันเลยนี่แหละที่เราต้องการนะคะ เรารอสิ่งนี้อยู่ก็คือฟรีสปินไม่จำกัดรอบจนกว่าหมาป่ามันจะโผล่ออกมานั่นเอง ไปเริ่มกันเลยค่ะ โอ้โหนี่คือมีโอกาสเก็บได้เยอะมากๆนะคะ1เหรียญมาแล้วจ้า คือถ้าไม่ได้เหรียญถ้าได้เหรียญก็ได้เงินถ้าไม่ได้เหรียญก็ได้เงินนะคะตรงลายที่มันแตกออกมาก็จะได้เงินไปอีกนะคะ เอ้า โอ้โหได้เพิ่มอีกแล้วได้2เหรียญมาแล้วนะคะ ไปลายนี้ได้ไหม ไปต่อกันเลยค่ะ โอ้โหลูกหมู3ตัวกำลังรอรับเหรียญรางวัลอยู่อ้าวมาอีก1เหรียญแล้วจ้า มาอีก1เหรียญแล้วจ้าได้ไหมได้สิเรียบร้อย3เหรียญไปค่ะ แหมเมื่อกี้ไม่ได้นะเหรียญนะ อ้าวได้ไหมได้เรียบร้อยมา4เหรียญแล้วค่ะ ได้มา4เหรียญแล้วนะคะทุกคน โอ้โห แม่เหรียญนี่แบบพึบฟับพึบฟับ โผล่ออกมาเลยนะ ลายนี้ก็สวยนะคะ4เหรียญแล้วนะคะเหรียญที่5เหรียญที่6เหรียญที่5เหรียญที่6มาเรียบร้อย6เหรียญจัดมา โอ้โห7 8โอ้โห มาดูซิว่าเราได้ถึง10เหรียญไหม โอ้เมื่อกี้ฟาวไปนะสำหรับเหรียญนะคะ ใครมองหาเกมดีๆเกมที่ ทุนน้อยๆนะคะหรือว่าเกมที่จ่ายโอ้โหหมาป่าโผล่มา บุ้ม แม่ ได้กี่รางวัลเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8นะคะได้8เหรียญ มาดูซิว่า เราจะกวาดรางวัลไปได้เท่าไหร่นะคะ โอ้เกมนี้น่าเล่นมาก เกมนี้น่าเล่นมากค่ะมันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องไป ลุ้นรอบฟรีที่แบบว่าเมื่อไหร่จะหมดอะไรแบบนี้นะคือรอบฟรีมันไม่มีวันหมดนะคะ รอบฟรีมันไม่มีวันหมดนอกจากว่าหมาป่าจะออกมาโอ้โหได้รางวัลพิเศษ ดูดินี่คือแค่6เหรียญนะ นี่แค่6เหรียญนะคะกำไรมาแล้วนะคะเพื่อนทุกคน นี่ยังไม่รวมทุนนะคะอันนี้คือที่ได้มานะเนี่ยแน่นอนจริงๆ871 บาทนะคะสำหรับรอบนี้นะคะที่ โจรสลัดลูกหมูนั่นเองนะคะคือโจรสลัดลูกหมูของเราแหม่ แน่นอนจริงๆเดี๋ยวเราหยุดไว้ก่อนแล้วกันเนาะหยุดไหมหรือว่าจะไปต่อดี โอ้โหแต่ลูกหมูมันมาแล้วเนี่ยขอ อีกสักนิดนึงแล้วกัน มาลองดูอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะว่า โบนัสเราจะมาไหมขออีก2ตัว ขอลูกหมูมาอีก2ตัวค่ะ ถ้าอีกสักพักหนึ่งนะคะถ้า โอ้โหถ้า ยังไม่ได้ถ้ามันตกนะถ้าลูกหมูตกนะคะก็จะโอเคพอแค่นี้นะคะถ้าลูกหมูตกนะ ดูอีกสักหนึ่งรอบนะคะ โอ้โห ไปแล้วค่ะอ่ะ นี่นะคะคือโจรสลัดลูกหมูยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะอยากเล่นก็ กด ลิงก์ลงมาได้เลยนะคะอ่ะบ๊ายบายจ้า